จบชีวิต อีกหนึ่งคัน เอา มาดู คิวของเสี่ยบอยครับทีนี้ครับผม เล่นท่ายากอีกแล้วเอ๊ะเหลายิ้มเลย <laughs> อ่า นี่ เออทางดีๆไหม นี่ <laughs> ได้โอกาสได้โอกาส เออ เอาประกาศเลยประกาศประกาศออกหอกระจายข่าวเลย เออประกาศออกหอกระจายข่าวเลย เออ ผู้ใหญ่บ้านประกาศแล้วผู้ใหญ่บ้านประกาศแล้ว เอาครับ เอามาดู อ่าน้องมะนาวครับทีนี้ น้องมะนาวนี่เอียงเลยครับ แต่ก็ยังดีนะครับยกดำเอาดินออกไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว เนื่องจากว่าเอออย่าลงไปลึกนะเว้ยรถไถ <laughs> คุยกันอะไรไม่รู้ไม่ได้ยินไม่รู้เรื่องเลย
ก็ไม่ได้ยินเลยว่ะ
ฝั่งนี้ก็พยักหน้าอย่างเดียว เอ็กเอ็ก เอ็ก เอ็ก เอ็กเอาเนี่ยเอาเนี่ยปาดออก ให้มันดีดได้ ตอนนี้ก็ขี้เลนครับล้นผนังกั้นไปแล้ว ล้นขอบไปแล้วครับ เสียบได้แล้ว เดี๋ยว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  โอ้ย ขึ้น เรียกเรียก เราเราช่วยหน่อย เอา
เอา
เร็วเร็ว
เร็วเมื่อย
เมื่อยเมื่อย
การอย่าการรอผมตัด
เอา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 ยกยกยก ยกเลยยกเลย ฮะ ยก
ยกก้อนยกก้อนแล้วค่อย ยกยกก้อนยก
เอ้ยทำไมดับไม่ขึ้นอ่ะ ฮะ
บอยบอยไม่ได้วะ น้ำมันไหลเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา
เอาของเรา
น้ำมันแตกเลยบ่ สายให้ สายสายสายไอ้นี่แตกบ่
ไม่ได้ว่ะ
เดี๋ยวเด้อ
บอยพี่บอยพอพอพอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สายไฮดรอลิกแตก สายไฮดรอลิกแตกแล้ว ใช่ไหม
เรียบร้อย ต้องไม่โคแล้วจะเอาอะไรขึ้น
เปลโซ่ โซ่ที่อบอุ่นใจไปยืมแก
พี่พี่
<laughs>
สายแตก
อ๋อ ขอบคุณครับ เอาอะไรดีเอาอ่ะเอ็มก็ได้
ท้องนี่หรือเปล่า ไอ้ท้องที่จะเติมน้ำมันอ่ะ เออใช่ไหม
เดี๋ยวรอไอ้นี่ก่อนเอาดินมาใส่นี่เอาดินมาใส่นี่เยอะๆเพื่อให้รถไถมันไปยืนฝั่งนู้นได้ เอาเอาธงงัดต้นไม้แล้วนุ่น เอ้ยยกเลย เดี๋ยวบอยเดี๋ยวเอาดินเดี๋ยวต้องเอาดินมาลงนี่ เอาดินมาลงฝั่งนี้ เรียบร้อยเลยครับเดี๋ยวต้องมาดูก่อนครับยังไม่รู้แน่ใจว่า สายแตกหรือว่าเป็นที่อะไรนะครับแต่ตอนนี้ก็คือน้ำมันไฮดรอลิก ไหลเป็นทางเลยตอนนี้อยู่ข้างล่างนี่ นี่ ดูครับเต็มเลย เพราะว่ายกน้ำไม่ขึ้นครับเมื่อกี้ ถึงกับสายแตกเลย งานนี้เจ็บ เจ็บตัวครับเจ็บตัวครับมะนาว ถึงกับสายแตกเลย จมรอบนี้ถึงกับสายแตกเลยเจ้ามะนาว อ่ะ ก็เรียบร้อย
มีทางเดียวแหละ เอาหกล้อลาก
แมนแมนขี่มอไซค์ไปเอาโซไป เอามอไซค์อามไปเอาโซอยู่อบอุ่นใจเลยไปไปเอาน้ำเหล้ารถเหล้าให้ดอกบ่ได้ยาก ครับเดี๋ยวไปยืมโซ่จากอบอุ่นใจครับแล้วก็ เอารถไออาร์มดึง เพราะว่า ของผมคลัตช์ก็
แล้วไปเอาอะไรที่ไหนล่ะ
ไม่รี สองคันนี้คลัตช์ไม่ดีทั้งสองคันเลย ต้องเอาคันนี้ดึง ให้อาร์มไปใส่ดินมา นี่ก็
ท่อ ท่อมันหลุดหรือเปล่า
ก็ เหรอ
น่าจะหลุดหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่แน่ใจ
ท่อตรงเนี้ย
เดี๋ยวต้องมารอดูครับว่าว่าปัญหาเกิดจากอะไร <laughs> ไปแล้ว <laughs> เมื่อวานนี้เมื่อวานก่อนนี้ผมครับผมวิ่งไปเอาโซ่
ดีนะมองเห็นก่อนเมื่อกี้
อืม น้ำมันไฮดรอลิกก็ไม่มีด้วยทีนี้
แล้วไม่ขึ้นหรอก
แตก น้ำมันไฮดรอลิกเยิ้มเต็มเต็มท้ายเลย ฮะ โซ่เดี๋ยวไปเอา เดินไปแล้วกับเราเดิน ไปเอาโซ่ครับ
บ้านบ้านตุ๊กแกนะ